กูไม่กลัวมึง samrainsy ประกาศเดินทางเข้ากัมพูชา แม้ฮุนเซนจะขู่ว่าจะยิงมิสไซล์ บี เอ็ม สองหนึ่ง ขณะที่สงครามประชาธิปไตยกับอำนาจเผด็จการจำแลงของไทยกัมพูชากำลังฝ่าฟันอุปสรรคการเมืองไปในแต่ละฝ่าย เพราะไม่ใช่แต่คนไทยกว่าค่อนประเทศเท่านั้นที่พากันดีใจในรัฐบาลใหม่ของตน แต่นาย samrainsy อดีตผู้นำพรรคฝ่ายค้านของกัมพูชาที่ต่อสู้ยาวนานกับระบอบฮุนเซน ก็เริ่มทัวร์แคมเปญกลับประเทศกัมพูชาที่ถูกฮุนเซนสกัดกั้น แต่ครั้งนี้ความหวังหนึ่งเดียวของหมู่บ้านคือประเทศไทยกำลังจะใกล้เป็นความจริง samrainsy ซึ่งถูกขับออกจากกัมพูชาหลายครั้งหลายคราในรอบ ยี่สิบ ปีและยากเย็นที่จะกลับประเทศนี้ ถึงขั้นว่าบางทีเขาต้องไปเลี้ยงวัวอยู่ที่แอฟริกา และบางทีก็ผ่านไปเมียนมาเพื่อส่งแรงสะเทือนต่อมิติการเมืองกัมพูชาที่ชาวโลกวางเฉย แต่ครั้งนี้มันใกล้เข้ามามาก samrainsy รู้สึกกระชุ่มกระชวยถึงกับบินผ่านมาถึงประเทศมาเลเซีย ที่ซึ่งเขาได้พบปะกับผู้สนับสนุนและเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลมาเลเซีย นายอันวาอับราฮิม แต่เพียงเหยียบกัวลาลัมเปอร์เท่านั้น ฮุนเซนก็เก็บอาการไม่อยู่ประกาศกร้าวจะพิจารณาความสัมพันธ์กับมาเลเซียเป็นการขู่ และออกคำสั่งขั้นโหดให้ใช้มิสไซล์ วี เอ็ม สองหนึ่ง ยิงใส่ผู้นำฝ่ายค้านทันทีที่เหยียบแผ่นดินกัมพูชา โอ ท่านผู้ติดตามข่าวเราชาวเมียนมาโอฬารริก ท่านคิดว่าฮุนเซนส่งสัญญาณถึงใครคะ คุณทูบ ติ๊กต็อก เฟซบุ๊ก samrainsy ประยุทธ์หรือพิธา และใครกันที่จะกล้าจุดไฟนาครนี้ก่อนเล่า ในทันทีที่ samrainsy ผ่านไปแค่ประเทศมาเลเซีย รัฐบาลรักษาการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ไม่เคยอนุญาตให้นาย samrainsy เข้าประเทศไทยได้เลยในรอบ เก้า ปี แต่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมาขณะ samrainsy อยู่ที่กัวลาลัมเปอร์ รัฐบาลรักษาการพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากลับอนุญาตให้เจ้าหน้าที่ระดับสูงของกัมพูชาและสถานทูตเข้ามาทำกิจกรรมทางการเมืองในกรุงเทพ จึงไม่ใช่ข้อกล่าวหาที่เลื่อนลอยของนาย samrainsy ต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในอดีตที่ผ่านมา ไม่แปลกว่าทำไมฮุนเซนจึงมีซุ้มเสียงไม่พอต่อผลการเลือกตั้งของไทยครั้งนี้
ไม่พอใจ
ขณะที่ samrainsy ประกาศกร้าวว่าจะหาทางกลับกัมพูชาให้ได้ ไม่ว่าโดยวิถีหรือทเวียทางใด สำหรับนักการเมืองเขมรคนนี้ที่ต่อสู้กับฮุนเซนมาทุกรูปแบบ ตั้งแต่อาศัยผ้าเหลืองในคราบนักบวช ยันคนเลี้ยงวัวในทุ่งสวาน่าของแอฟริกา samrainsy ที่ผ่านมาดูเหมือนว่าจะไร้บทบาท นั่นก็เพราะเขาถูกจำกัดไว้ด้วยทเวียบานใหญ่ที่ปิดตายฝั่งไทยมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลทักษิณ ยิ่งลักษณ์จนถึงประยุทธ์จันทร์โอชา แต่นั่นก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ที่ samrainsy จะผ่านมิสไซล์ลูกใหญ่กว่า บี ยี่สิบเอ็ด ของฮุนเซนไปได้ แต่ samrainsy ที่แม้จะเข้าสู่ในวัย เจ็ดสิบสาม ดูเหมือนเขากลับมามีกำลังวังชาในการต่อสู้อีกครั้ง จากการได้ยาชูกำลังแบบไทยโมเดลในการเลือกตั้งที่ผ่านมา ประกาศผ่านสื่อเขมรตอบโต้ฮุนเซน
មិន ធ្វើ ដូច រដ្ឋាភិបាល មុន រដ្ឋាភិបាល រហូតមកដល់ សព្វថ្ងៃ ព្រោះមិនទាន់មាន ការផ្លាស់ប្ដូរ នៅ ថៃ
แบบหมูไม่กลัวน้ำร้อน จรูกมันคลาดตึกกระเดาอีกต่อไป
នៅឡើយ ទេ ខ្ញុំអត់ខ្លាច
ខ្ញុំអត់ ខ្លាច
ผมไม่กลัว
ការ
ការ
การข่มขู่
គំរាម កំហែង
គំរាមកំហែង ពីហ៊ុន
คุกคามของนายฮุ
ពីលោកហ៊ុន សែន
เซน ទេ ผมตัดสินใจที่จะเดินทางกลับกัมพูชาในทันทีที่มีโอกาส
นเซน
ถ้าเขาปิดเส้นทางทั้งหมดผมก็ไม่ทราบจะทำอย่างไรนะ นี้ผมจึงหวังรัฐบาลไทยที่นำโดยฝ่ายประชาธิปไตย แม้ว่าพวกเขาจะยังฟอร์มรัฐบาลไม่ได้ก็ตาม แต่ก็หวังว่าพวกเขาจะไม่ทำตามนโยบายแบบรัฐบาลชุดก่อนของนายประยุทธ์จันทร์โอชา ก่อนหน้านี้ samrainsy เคยให้สัมภาษณ์ อาร์ เอฟ เอ ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเคยให้ความร่วมมือกับฮุนเซน
ភាគរយ តែលោកហ៊ុន សែន គាត់នៅតែ ខ្ញុំ សង្ឃឹមថារដ្ឋាភិបាលថៃដែលដឹកនាំដោយអ្នកប្រជាធិបតេយ្យគេមិនធ្វើដូចរដ្ឋាភិបាលមុនរដ្ឋាភិបាលរហូតមកដល់សព្វថ្ងៃព្រោះមិនទាន់មានការផ្លាស់ប្ដូរនៅថៃនៅឡើយទេគឺមិនធ្វើតាមលោកប្រយុទ្ធច័ន្ទអូចា។
ในการสกัดกั้นฝ่ายประชาธิปไตยในเขมร